โอเคครับสวัสดีครับนี่คือผมครับ เจ เอส อาร์ เอส นะครับผม ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมา จะทำรั้วฟาร์มข้าวกันดีกว่าทุกคน จาก part ที่แล้วนะที่เราโดนหมาป่าตัว ใหญ่มา พังฟาร์มเรานะเดี๋ยวจะมาล้อมรั้วกัน เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ก่อน เราต้อง
อ้าวไอ้เจมมึงไม่เลิกไอ้นี่ใส่เลยไงเนี่ย
อันนี้ก่อน ขอเป็นรั้วก่อน
น่าบื้อจริงๆ นะ เคยทุกเที่ยวจอดแล้ววันนี้ทำไมไม่จอด ไอ้เจม
มาทุนตรงนี้เราก็คราฟรั้วเสร็จแล้ว เราก็จะล้อมรั้วตรงนี้เลย
นี่ทำไมไม่เขียนเลย
เออ เออเฮียลวง มาดีมาดี
เลย
โอ้ดูข้างล่างก็มีเต็มเลยมีงัวด้วย ไปไหนแล้ว
ไหวฉันมันสวยสวย
ตายตาย หัวติดว่าเดี๋ยวถ้าโดด เออเฮ้ย เดี๋ยวล้อมรั้วกันต่อ แต่ต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วย พอหรือเปล่าแค่นี้ นี่เราค่อยมาเคลียร์ที่หลัง
เจมส์เดี๋ยวกูจะให้มึงหัดเขียนใหม่แล้วนะเนี่ยโอ้โหเหี้ย
อันนี้เราเปิด
กูจะให้เลิกเล่นโทรศัพท์แล้ว
นี่ครับอ่ะมาที่กูน ขุดดินก่อนด้วย อุ้ย ดินมาตรงนี้โอเค ถมตรงนี้ไป ต่อแต่ตรงนี้ไปเลยนี่เออ ต้องต่อสองอัน นี่ก็อันเดียวได้แล้วก็ต่อไป พอหรือเปล่าวะ ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆ ล้อมรั้วไปเลย แล้วค่อยขยายฟาร์มที่หลัง แล้วก็ขยายได้ละหน่อยหนึ่ง โอ้ยขยันวางผิด เฮ้ยมันชิดไอ้นี่ไปลืมลืม นี่มานี้ได้อยู่ เหมือนจะไม่พอเลยจะหมดแหละ ถมมาเลยตรงนี้เกะกะแล้ว ไม่พอขาดอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราไปคราฟต่อแล้วเดี๋ยวคราฟประตูเลย ประตูรั้ว ครับไม้ก่อน แล้วก็ครับเป็นสติ๊ก แล้วก็ครับไม้อีกหน่อย แล้วครับรั้ว ก็ประตูรั้ว สองอัน รั้วอีกหน่อยหนึ่งโอเคไป ประตูรั้วอยู่นี่ เข้าตรงนี้เลยเออ ปักท็อตด้วยปักท็อตด้วย เรียบร้อยนี่ไง ไล่ปักท็อตคืนตรงเนี้ย เรื่องหัวเข้าไปอยู่ฟาร์มมันตอนไหนวะ ให้ตรงนี้ฟาร์มพังไม่ได้มาทำเลย เดี๋ยวทำฟาร์มด้วย ไปขุดไปให้หมดดูดิ โคตรเยอะ ฆ่างัวด้วยนี่ เอามาเป็นอาหารไปเลย เอาเป็นอาหารไปเลย ใครมาทำแปลงเราพังเนี่ย ปลูกมันฝรั่งมั่งปลูกข้าวเยอะแล้ว เฮ้ยมึงมาไงไอ้แกะ ข้าวโคตรเยอะเลย ครบยังดูสิ โอเคหมดแล้วอุ๊ย เหลือก็รอมันโต เดี๋ยวเราไปให้อาหารแกะกันหน่อยดีกว่า โอเคไป จะมืดแล้ว ไปนอน เข้าสู่วันที่สามสิบห้า สามสิบห้าเรียบร้อยสู่วันที่สามสิบห้า เดี๋ยวเราถ่ายปกก่อนนะทุกคน แชะหนึ่งลูก แชะหนึ่งลูกเก็บไว้ก่อนหลายๆลูก เดี๋ยวเราค่อยลองมาตามข้างบนเดี๋ยวเราค่อยทำที่หลัง ต้องมาดัดแปลงข้างบนหน่อยหนึ่ง เอาข้าวเก็บ รั้วไม้ เก็บรวมไว้หนัง อันนี้มันจะเป็นทิ้ง ทิ้งทิ้งเก็บไป เคลียร์ก่อนอะไรไม่จำเป็น แล้วก็ดินปืนก็ทิ้งไป นี่แหละหินทิ้งไม่จำเป็น เลดโตนเก็บไว้ได้ โอเคไม่เป็นไรอะทิ้งให้หมดไอ้ที่เหลือ นี่ทิ้งไว้หมดนี้เลย ทิ้งใบดินแล้วค่อยคราฟใหม่ได้ เอ้ย หาใหม่ได้ดิน
เกมของลูกมันเดือนนี้เท่าไหร่วะ
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับบ๊ายบาย
ในน้องไม่เรียกให้เขามาดูทีเธอไปกับเขาก็ดูดีตอนนี้เธอได้รักกับเขาฉันเองก็เผลอไปดูตีฉันไม่ได้ร้องให้ดูฟรีขอเธอช่วยกลับมามองทีฉันไม่ใช่คนที่เก่งแต่ปากและพูดกับเขาว่ากูมีฉันไม่ต้องพูดให้ดูดีฉันไม่ต้องทำ